นี่ก็เข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่กันแล้วนะคะ ใครที่กำลังคิดว่าจะซื้อมือถือเป็นของขวัญให้กับคนอื่น หรือว่าเป็นของขวัญให้กับตัวเอง ก็ต้องซื้อเผื่ออนาคตกันด้วยละค่ะ เพราะว่าปีหน้านี้เราก็จะได้ใช้ 4G กันเต็มรูปแบบแล้วนะคะ จะใช้ 4G ของค่ายไหน อันนี้ก็ต้องเลือกให้ถูกต้องด้วยค่ะ แล้วทีนี้จะมีวิธีการเลือกยังไงล่ะคะ ว่าจะสังเกตกันยังไง ว่าเราจะใช้ 4G ได้หรือเปล่า แล้วก็จะใช้ได้กับค่ายไหน ลองมาดูวิธีการกันค่ะก่อนที่เราจะเลือกซื้อมือถือเนี่ยนะคะ หากต้องการใช้ 4G ได้สำคัญเลยค่ะ ก็ต้องดูสเปคของมือถือว่ารองรับ 4G LTE หรือเปล่า และถ้ารองรับ 4G รองรับ 4G ในคลื่นไหนบ้าง ตรงกับคลื่นที่คุณต้องการจะใช้หรือไม่ ซึ่งโทรศัพท์ที่คุณใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อยู่นี้ก็ไม่ได้รองรับ 4G ทุกเครื่องนะคะ ดังนั้นวิธีการสังเกตก็คือดูสเปคที่ข้างกล่องค่ะ ต้องเห็นว่ารองรับ 4G หรือว่า LTE โดยจะเขียนว่ารองรับ LTE band ไหน ซึ่งในไทยเนี่ยมีอยู่ 3 คลื่นนะคะ ก็มี LTE band 1 ก็คือคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์ LTE band 3 คือคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ และ LTE band 8 คือคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ซึ่งคลื่นที่ทั่วโลกเขานิยมมาทำเป็น 4G มากที่สุดก็คือคลื่น 1,800 นะคะ ก็เลยทำให้อุปกรณ์ที่บอกว่ารองรับ 4G ก็มักจะรองรับ 4G ที่ใช้คลื่น 1,800 ซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ โดยผู้ที่ถือคลื่น 1,800 ในตอนนี้ก็จะมี AIS DTAC แล้วก็ True แต่ทั้งนี้คลื่น 900 และ 2,100 ก็สามารถนำมาทำ 4G ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับโอเปอเรเตอร์ค่ะว่าเขาจะเอาคลื่นในมือไปทำอะไร อย่างตอนประมูล 3G คลื่น 2,100 กันไป ก็ยังมีบางค่ายที่เอาคลื่น 2,100 ที่ได้ไปแบ่งบางส่วนไปทำ 4G ก็มีนะคะคนที่ถือคลื่น 900 ตอนนี้ก็จะมี Jazz แล้วก็มี True ค่ะ คลื่น 2,100 ก็มี AIS DTAC แล้วก็ True ดังนั้นนอกจากสเปคจะบอกว่ารองรับ 4G LTE แล้วก็ยังต้องดูด้วยนะคะว่ารองรับ 4G บนคลื่นอะไรด้วย ถ้าจะให้ชัวร์ว่าใช้ 4G ได้ทุกค่ายก็เลือกแบบที่รองรับ 4G ทั้งบนคลื่น 900 1,800 และ 2,100 ไปเลยค่ะ อันนี้ก็ปลอดภัยสุด แต่ก็มักจะอยู่ในมือถือพวกที่สเปคสูง แล้วก็ราคาแพงสักหน่อยนะคะ ทีนี้ถ้าหากคุณซื้ออุปกรณ์ที่รองรับ 4G มาแล้ว แต่ว่าเอ๊ะไงยังใช้งาน 4G ไม่ได้ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณลืมตั้งค่าเปิดการใช้งาน 4G บนมือถือของคุณก็ได้นะคะ วิธีตั้งค่าก็แตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นค่ะ แต่ว่าหลักๆเลยก็คือไปที่ Settings เลือก Mobile Network แล้วก็เลือกเปลี่ยนจาก WCDMA มาเป็น LTE หรือว่า 4G หรือว่าบางรุ่นก็ไปที่ Cellular แล้วก็เลือกตรง Data ให้เป็น 4G เพื่อให้รับสัญญาณทั้ง 3G แล้วก็ 4G ได้นะคะ ซึ่งก็จะต้องสมัครแพ็กเกจ 4G กับเครือข่ายที่คุณใช้งานด้วยค่ะ แต่ถ้าหากตั้งค่าแล้วก็ยังใช้ไม่ได้สักทีก็ลองสอบถามผู้ให้บริการเครือข่ายของคุณดูนะคะ นี่แหละค่ะ ปีหน้านี้นะคะ 4G มากันเต็มรูปแบบแล้วนะคะ จะซื้อโทรศัพท์ใหม่หรือว่าซื้อของขวัญสักชิ้นก็อย่าลืมเผื่ออนาคตกันไปด้วยค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่เว็บไซต์ it24hrs.com ค่ะ